สวัสดีครับ กับผมนายรพีภัทร บุตรภักดิ์ ตำแหน่ง ครู โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ สำหรับการจัดการเรียนการสอน coding โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ได้จัดการเรียนการสอน coding ในรูปแบบ Plugged Coding ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ โดยผู้สอนใช้การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ในการจัดการเรียนการสอน coding ผู้สอนได้ใช้โปรแกรม Scratch ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียนโปรแกรม และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ เป็นการฝึกให้ผู้เรียนได้ฝึกการเขียนโปรแกรมการรับประทานยากันนะครับ
อ่าวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเขียนการเขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษา Scratch นะครับให้นักเรียนเปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมา อ่าซึ่งโปรแกรม Scratch จะมีกลุ่มบล็อกต่างๆ ที่เราเคยรู้มาแล้วนะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นสีแต่ละสี สีฟ้า สีม่วง สีส้มนะครับ สีเหลือง สีเขียวต่างๆ ซึ่งแต่ละสีจะมีคำสั่งที่แตกต่างกันออกไป ต่างๆนะครับ มาดูคำสั่งแรกที่เราต้องใช้คือคำสั่งในกลุ่มบล็อก Event อ่าให้นักเรียนไปเลือกที่คำว่า Event อ่าเลือกที่ Event แล้วไปเลือกที่คำว่าเมื่อคลิกธงสีเขียวออกมา หรือ When click ตัวนี้นะครับเลือกออกมา หลังจากนั้นอ่าหลังจากนั้น ให้พวกเราไปเลือกคำสั่งที่คำว่า Sensing เต้สินะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะมาเอาคำสั่งที่เป็นคำถามว่าเราอายุเท่าไหร่ตัวนี้อ่าให้พวกเราลากออกมาลากออกมาเสร็จเรียบร้อยให้เรานำไปต่อกับคำว่า when เมื่อคลิกตรงสีเขียวนี่เองนะครับในช่องสีขาวเราสามารถเขียนคำพูดได้นะครับหรือเราจะใช้คำว่ากรุณากรอกอายุหรือพิมพ์คำว่าอายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับใช้ใช้สองรูปแบบเลยนะครับอย่างเช่นครูจะพิมพ์คำว่าอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ ตัวนี้เพื่ออะไร เพื่อที่เราเมื่อคลิกลงสีเขียวเสร็จปุ๊บมันจะถามว่าให้เรากรอกอายุเข้าไปอย่างเช่นครูกรอกสามปีเข้าไปแล้วที่เครื่องหมายถูกตัวนี้มันจะยังจะไม่ขึ้นอะไรเพราะว่าอะไรเรายังไม่ใส่เงื่อนไขนะครับส่วนการเขียนเงื่อนไขต่างๆอ่าส่วนการเขียนเงื่อนไขต่างๆให้นักเรียนดูที่ช่องกำหนด อ่ากำหนดเงื่อนไขที่เขาให้มาโดยเงื่อนไขของเขาจะมีอยู่ สามเงื่อนไขอ่าสามเงื่อนไขด้วยกันอ่าให้นักเรียนลองอ่าลองเขียนคำสั่งตามคำสั่งที่เขาให้มาในตัวอย่างในหนังสือนะครับในหนังสือต่อจากของครูไปดูซิว่าเราจะใช้คำสั่งอะไรบ้างอ่ามาดู ให้แต่ละกลุ่ม พิมพ์ช่วยกันลงมือทำได้เลยนะครับลงมือทำได้เลยเขียนโปรแกรมนะครับตามนี้ตามตัวอย่างที่ครูให้มาซึ่งมันจะมีคำสั่งทั้งเป็น control อ่า control ทั้ง operator operator อ่าตัวนี้ operator นะครับที่จะนำมาใช้ในการเขียนแล้วก็คำสั่ง look look จะใช้ในการพูดนะครับให้มันแสดงข้อความออกมานั่นเองนะครับ
หลังจากที่ผู้เรียนได้ดำเนินกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครูผู้สอนก็จะเดินตรวจชิ้นงานที่ผู้เรียนได้จัดทำเรียบร้อย หากมีข้อผิดพลาด ครูผู้สอนก็จะอธิบายให้ผู้เรียน และให้ผู้เรียนแก้ไขใหม่ให้ถูกต้อง
อ่าในลองกรอกตัวเลขเข้าไปดูซิตามอายุ ลองอายุหนึ่งปี หนึ่งปี อ่า มันจะขึ้นคำว่าอะไรกด enter ดู โอเคแล้วลองใส่อายุตัวอื่นลงไปดูซิ ถ้าเราใส่อายุเกินลงไปละสิบแปดปี ลองใส่สิบแปดปีลงไป อ่าโอเคถูกต้อง
สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ coding นั้น สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ ทั้งในชีวิตประจำวัน หรือกิจกรรมอื่นที่ได้รับมอบหมาย และสามารถนำไปต่อยอดสู่แนวคิดในการพัฒนาโปรแกรม หรือที่เรียกว่า แนวคิดเชิงคำนวณครับ